โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับช่อง KNT PP Channel นะครับ โอเควันนี้เราอยู่กับแอป Royal Casino นะครับ เป็นแอปที่หารายได้เสริมที่ฟรีจากทาง Google Play Store นะครับ เป็นแอปที่ถูกกฎหมาย ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมกันได้เลยนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืม กรอกโค้ดนี่นะครับ PMC 10944995นะครับ ถ้าเพียงเพื่อนๆกรอกโค้ดนี้เพื่อนก็จะได้รับทันที 100,000 ชิปฟรีนะครับ แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกการขายชิปด้วยนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกรอกโค้ด เพื่อสนับสนุนผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ เลย50มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะท่านผู้ชมนะก็ให้เพื่อนๆกรอกเบอร์มือถือที่ผูกไว้กับ True Money Wallet เลยครับ กรอกไปเลย ท่านเพื่อนกรอกเสร็จแล้วก็ดำเนินการต่อครับ รอรหัสยืนยันนะครับ เด้งมานี่ครับรหัสยืนยันของผมก็คือ550100นะครับ550100นะครับถ้าเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วก็ยืนยัน ชำระเงินเลยครับ ก็รอโอเคเรียบร้อยครับท่านผู้ชมถ้าขึ้นแบบนี้ congratulations โอเคก็ให้เพื่อนออกนะครับ เข้ามาเลย โอเค ครับไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้แจก FC ทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย